อาหารจากข้าว ข้าวหวานนานา ขนมจีนน้ำยา ราดหน้า ผัดไทย ลอดช่อง หม้อแกง ข้าวเหนียวแดง ใส่ไส้ เส้นเล็ก เส้นใหญ่ ใช้ข้าวทำเอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูแหววอีกแล้วค่ะ ในหน่วยข้าวนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆที่เด็กๆจะได้เรียนเรื่องข้าวกัน เด็กๆเรียนมาสามสัปดาห์แล้วใช่ไหมคะ รู้แล้วว่าข้าวมีกี่ชนิด มีอะไรบ้าง ขั้นตอนการทำนา รู้แล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนการทำนา วัฏจักรของต้นข้าวนะคะ เรียนสามสัปดาห์แล้วนะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สี่คุณครูแหววจะมาพูดถึงอาหารอะไรบ้างที่ทำจากข้าว เด็กๆทราบไหมคะ อาหารอะไรบ้างที่ทำจากข้าว อะไรคะ อ่าใช่แล้วค่ะ เด็กๆเคยทานอะไรบ้างคะ ข้าวผัด เด็กๆเคยทานไหมลูก ข้าวผัดก็ทำจากข้าวเช่นกันนะคะ ข้าวผัด ข้าวต้มอ่า ข้าวต้มนี่ข้าวต้มนะคะ เด็กๆทานเคยทานไหมคะ โจ๊กนะคะ อ่าที่ทำจากข้าวทั้งนั้นเลยนะคะ และข้าวยังนำมาแปรรูปนะคะ ก่อนที่จะไปทำอย่างอื่น กลายเป็นแป้งนะคะ เด็กๆก็คือมาทำแฮมเบอร์เกอร์ ราดหน้า ผัดไทยก๋วยเตี๋ยว ขนมจีนค่ะเด็กๆนะคะ อันนี้ก็คือแปรรูปจากข้าวมาเป็นแป้งนะคะ แล้วส่วนขนมล่ะคะเด็กๆเด็กๆนะคะ ส่วนขนมเด็กๆว่ามีอะไรบ้างนะคะ ขนมก็จะมีขนมปังก็ทำจากข้าวนะคะ เด็กๆ ข้าวแตน ข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวปิ้ง แล้วก็ข้าวเหนียวเปียกลำไยด้วยค่ะเด็กๆ และที่สำคัญขนมครกก็ทำจากข้าวเหมือนกันนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะเด็กๆ ข้าวนะคะ สามารถทำอาหารได้หลายๆอย่างเลย ทั้งของข้าวของหวานนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆนะคะ เมื่ออยู่บ้านหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ช่างนะคะ เด็กๆ ควรทานข้าวให้หมดทุกครั้งนะลูกนะ คุณครูแหววบอกทุกคลิปเลยนะคะ ข้าวนี่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะ ถ้าใครอยากแข็งแรงเหมือนครูแหววนะคะ เด็กๆต้องรับประทานข้าวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ